ธนบัตร1บาทรัชกาลที่ 9 วันนี้นะครับก็จะมานำเสนอรายละเอียดเกี่ยวกับธนบัตรพระพักตร์ปกติ พระพักตร์หนุ่มนะครับมีความแตกต่างกันอย่างไรนะครับ ธนบัตรฉบับที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่นี้นะครับก็จะเป็นธนบัตรชนิดราคา1บาทรัชกาลที่ 9 ตัวเลขสีดำนะครับ สังเกตตรงนี้นะครับตัวเลขสีดำนะครับ เป็นพระพักตร์แบบปกตินะครับ ส่วนตรงนี้นะครับก็จะเป็นพระสมุทรเจดีย์นะครับ สัญลักษณ์ประจำจังหวัดสมุทรปราการนะครับ ส่วนธนบัตรฉบับนี้นะครับก็จะเป็นธนบัตร ชนิดราคา1บาทรัชกาลที่9นะครับตัวเลขสีแดงนะครับเป็นธนบัตรรัชกาลที่9นะครับรุ่นที่1นะครับ เป็นธนบัตรที่ได้รับความนิยมนะครับ สังเกตตรงนี้นะครับตัวอักษรสีแดงนะครับตัวเลขตรงนี้นะครับตัวเลขหมวดสีแดงนะครับ เป็นธนบัตรรัชกาลที่9ชนิดราคา1บาทรุ่นที่1นะครับเป็นธนบัตรที่ได้รับความนิยมนะครับ ส่วนตรงนี้นะครับพระสมุทรเจดีย์นะครับสัญลักษณ์ประจำจังหวัดสมุทรปราการนะครับ ธนบัตร ฉบับนี้นะครับเป็นธนบัตรแบบ พระพักตร์หนุ่มนะครับจุดสังเกตนะครับธนบัตร พระพักตร์หนุ่มนะครับ สังเกตบริเวณนี้นะครับ เส้นพระเกศานะครับก็จะปัด ไปทางซ้ายของท่านผู้ชมนะครับสังเกตนะครับ เส้นพระเกศานะครับจะปัดไปทางซ้ายของท่านผู้ชมนะครับ จะไม่มีเส้นพระเกศาแหลมลงมานะครับ สังเกตตรงจุดนี้นะครับ ลักษณะแบบนี้นะครับก็จะเป็นพระพักตร์หนุ่มนะครับ เป็นธนบัตรที่ได้รับความนิยมนะครับ ส่วนธนบัตรฉบับนี้นะครับ สังเกตเส้นพระเกศานะครับ จะแหลมลงมานะครับ อันนี้เป็นธนบัตร1บาทตัวเลขสีดำพระพักตร์ปกตินะครับ เส้นพระเกศานะครับจะแหลมลงมาแบบนี้นะครับ นี่ครับเป็นพระพักตร์ปกตินะครับ ราคายังไม่แพงนะครับถ้าไม่ผ่านการใช้นะครับก็จะมีราคาฉบับละ100 บาทนะครับราคายังไม่แพงนะครับ ส่วนธนบัตรฉบับนี้นะครับ เป็นพระพักตร์หนุ่มนะครับ สังเกตบริเวณนี้นะครับเส้นพระเกศานะครับ จะปัดไปทางซ้ายมือของท่านผู้ชมนะครับ นี่ครับเส้นพระเกศาจะเรียบนะครับจะไม่มีเส้นพระเกศาแหลมลงมานะครับ ธนบัตรลักษณะแบบนี้นะครับเป็น พระพักตร์หนุ่มนะครับ จะได้รับความนิยมมากกว่าธนบัตรแบบพระพักตร์ปกตินะครับ ธนบัตรพระพักตร์หนุ่มนะครับตัวเลขสีแดงนะครับถ้าไม่ผ่านการใช้ UNC นะครับ ราคาในหนังสือคู่มือนะครับประเมินไว้ที่ 2,600 ถึง 6,000 บาทนะครับเป็นไม่ผ่านการใช้นะครับ แต่ในปัจจุบันนะครับ วันที่ 16 พฤศจิกายนนะครับพ.ศ. 2567 นะครับ ธนบัตรก็มีราคาตกมานะครับ ธนาคารขออภัยนะครับราคาของธนบัตรนะครับ ราคาตกนะครับปัจจุบันนะครับในกลุ่ม นักสะสมนะครับในกลุ่มซื้อขายธนบัตรนะครับก็จะซื้อขายกันอยู่ประมาณ ราคา 400 ถึง 600 บาทนะครับ เป็นธนบัตร ไม่ผ่านการใช้นะครับพระพักตร์หนุ่มตัวเลขสีแดงนะครับราคาธนบัตรก็จะมีขึ้นมีลงนะครับ นี่ครับธนบัตรพระพักตร์หนุ่มนะครับตัวเลขสีแดงนะครับ ก็จะเป็นรุ่นที่นิยมนะครับของรัชกาลที่ 9 นะครับเป็นธนบัตรชนิดราคา 1 บาทนะครับ ตรงกลางนะครับก็เป็นพระครุฑนะครับ ส่วนตรงนี้นะครับอักษรข้อความรัฐบาลไทยนะครับ ธนบัตรเป็นเงินที่ชำระหนี้ได้ตามกฎหมาย อักษรข้อความ 1 บาทนะครับ ตรงกลางนะครับ พระสมุทรเจดีย์นะครับสัญลักษณ์ประจำจังหวัดสมุทรปราการนะครับ ส่วนตรงนี้นะครับก็จะเป็นตัวเลข1นะครับอาราบิกนะครับส่วนมุมขวาด้านบนนะครับเป็นตัวเลข1นะครับเลขไทยนะครับ เป็นธนบัตรชนิดราคา 1 บาท รัชกาลที่ 9 รุ่นที่ 1 ตัวเลขสีแดงนะครับเป็นธนบัตรรุ่นที่ได้รับความนิยมสูงนะครับในกลุ่มนักสะสมนะครับ ส่วนธนบัตรฉบับนี้นะครับ เป็น พระพักตร์ปกตินะครับ สังเกตนะครับเส้นพระเกศานะครับก็จะแหลมลงมานะครับ ราคายังไม่แพงนะครับธนบัตรตัวเลขสีดำนะครับ ไม่ผ่านการใช้ UNC นะครับฉบับละ100 บาทนะครับ อันนี้นะครับเป็นธนบัตร 1 บาทตัวเลขสีแดงนะครับ ธนบัตรฉบับนี้นะครับ ผ่านการใช้งานนะครับ ลักษณะแบบนี้นะครับธนบัตร1 บาทรัชกาลที่ 9 นะครับ สภาพแบบนี้นะครับผ่านการใช้งานนะครับ ราคาฉบับละ300 บาทนะครับ ผ่านการใช้นะครับสภาพแบบนี้นะครับฉบับละ300 บาทนะครับ ส่วนด้านหลังธนบัตรนะครับ ก็จะเป็นพระที่นั่งอนันตสมาคมนะครับ ธนบัตรฉบับนี้นะครับผลิตโดยบริษัทโทมัสเดลาลูแอนด์คัมพานีลิมิเต็ดลอนดอนนะครับ นะครับขยายขึ้นมานะครับ นี่ครับขอบด้านล่างธนบัตรนะครับมีภาษาอังกฤษนะครับ โทมัสเดลาลูแอนด์คอมพานีลิมิเต็ดลอนดอนนะครับเป็นธนบัตรที่ผลิต ที่ประเทศอังกฤษนะครับผลิตโดยบริษัทโทมัสเดลาลูนะครับ นี่ครับรายละเอียดสวยงามคมชัดนะครับลายเส้นนะครับ ลายเส้นมีความละเอียดนะครับธนบัตรฉบับนี้นะครับเป็นธนบัตรผ่านการใช้นะครับ สภาพแบบนี้นะครับราคา300 บาทนะครับ นี่ครับรายละเอียด ลายเส้นนะครับคมชัดนะครับ นี่ครับเป็นลวดลายประยุกต์นะครับ ออกแบบได้สวยงามนะครับลวดลายประยุกต์นะครับ ธนบัตร ชนิดราคา1 บาทตัวเลขสีแดงนะครับ รับซื้อนะครับราคารับซื้อนะครับ ถ้าหากท่านผู้ชมท่านใดมีนะครับ ธนบัตร1 บาทตัวเลขสีแดงนะครับ ถ้าเป็นสภาพ ผ่านการใช้นะครับ รับซื้อฉบับละ100ถึง200 บาทนะครับ สภาพผ่านการใช้นะครับ ธนบัตร1 บาทนะครับตัวเลขสีแดงนะครับ รับซื้อฉบับละ100ถึง200 บาทนะครับ ส่วนธนบัตรตัวเลขสีแดงนะครับพระพักตร์หนุ่มนะครับ1 บาทรัชกาลที่9นะครับ สภาพไม่ผ่านการใช้ UNC นะครับ รับซื้อราคา250ถึง300 บาทนะครับ ส่วนธนบัตรพระพักตร์ปกตินะครับ ไม่ผ่านการใช้นะครับ รับซื้อฉบับละ40 บาทนะครับ ถ้าเป็นผ่านการใช้ยังไม่ได้รับนะครับ ธนบัตรชนิดราคา 1 บาทพระพักตร์ปกตินะครับ สังเกตนะครับ จะมีเส้นพระเกศาแหลมลงมาตรงนี้นะครับ ตัวเลขสีดำนะครับ ตรงกลางนะครับ พระสมุทรเจดีย์นะครับ สัญลักษณ์ประจำจังหวัด สมุทรปราการนะครับ ถ้าไม่ผ่านการใช้ UNC นะครับรับซื้อฉบับละ 40 บาทนะครับ ถ้าผ่านการใช้นะครับไม่รับซื้อนะครับ ส่วนธนบัตรชนิดราคา 1 บาทตัวเลขสีแดงนะครับ ผ่านการใช้นะครับ รับซื้อฉบับละ 100ถึง200 บาทนะครับ ถ้าไม่ผ่านการใช้ UNC นะครับธนบัตรพระพักตร์หนุ่ม ตัวเลขสีแดงนะครับ รับซื้อ 250ถึง300 บาทนะครับ ขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามชมคลิปวิดีโอของเราจนจบนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ช่องของเราด้วยนะครับ สวัสดีครับ